สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Owen นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาถ่าย vlog หนึ่งวันนะครับทุกคน ก็วันนี้ผมจะไปเที่ยวกับ เพื่อนๆกับพี่ๆที่ The BROTHERs นะครับ ที่ได้นัดกันเอาไว้นะครับก็เดี๋ยว แต่งตัวแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นรถเลยนะทุกคน นี่คือรองเท้าคู่โปรดผมนะครับ ก็ไม่ได้ซัก ก็จะเน่าๆหน่อยครับทุกคน ก็ผมจะใบ้ให้ ว่าผมไปที่ไหน ก็จะเป็น ตลาดสำหรับผมนะ ผมจะไม่บอกนะว่าที่ไหน มันเป็นตลาดนะทุกคน แล้วก็ มีใครไปแล้วบ้างนะ ก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่าตัว P ตัว S ตัว H ก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ว่ามีใครบ้าง ไปไปไปครับผมทุกคนเราก็กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ในหมู่บ้านผมนะครับ จะมีทะเลสาบนะครับทุกคน ทะเลสาบจากแอฟริกา เอาไม่ใช่ จะเป็น เป็นอะไรนะมิ เป็น lake ใช่ปะเป็น lake นะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ครับ lake บ้านผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห โคตรใหญ่ทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ขึ้นขึ้นไปบนซันรูฟโอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนหลังคา ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ lake ผมโคตรสวย ก็วันนี้ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้ว ก็น่าเจอฝนทั้งวันครับ ไม่รู้ว่าตลาดจะเจอฝนไหมทุกคน ดู เฮ้ย มีเป็ดอ๋อไม่ใช่เป็ดว่างๆเดี๋ยวผมมาว่ายน้ำเล่นนะทุกคน ก็ตอนนี้อยู่บน ถนนข้าวหลามนะครับ ก็อยู่ในเขตบางแสน อ่ะ วันนี้วิดีโอนี้จะให้ความรู้นิดนึงนะ ก็ทุกคนรู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกถนนข้าวหลาม ก็เพราะว่า เอ่อ ที่บางแสนนะครับ เขาขึ้นชื่อเรื่องข้าวหลาม ข้าวหลามนะครับ ก็เขาเลยเรียกชื่อ อ่ะ ทุกคน make sense ไหม ก็ดีนะ อืม วิดีโอนี้ก็ ให้แบบว่าความรู้นิดนึงนิดนึง ก็ผมชอบชลบุรีมากเลยนะทุกคนที่ผมมาอยู่ที่นี่ ก็จะมีทั้งหมดเลย สิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย มีต้นไม้ มีภูเขา มีทะเล มีทุกอย่างเลยนะทุกคน แบบธรรมชาติเต็มเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ผมขับรถอยู่ โอเคดี เจอกันมอเตอร์เวย์เลยทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไปซื้อของกินครับ โอเค ก็ได้สั่งเค้กมากินนะครับบนรถ อยากไปเจอทุกคนมากเลย แบบอยากจะแบบหายตัวไปเจอทุกคนครับ ที่ตลาดนะครับ ก็ขับรถน่าจะอีกไม่นานนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลย เจอกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไป ตลาดนะครับผม ก็ขึ้นรถไฟนะ คนเยอะมากนะครับก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับทุกคน ครับตอนนี้นะครับ ก็ได้ถึงตลาดพลูแล้วครับผม อยู่กับชาวแก๊งนะครับ The BROTHERs อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปร้านไหนหรือเราจะไปทำอะไรหรือเราไปดูกันนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังหาของกินอยู่นะครับแล้วก็อยู่กับพี่ฟุ๊กนะครับ
ครับผมสวัสดีฮะ
เฮ้ย
ชาวโลก
ผมว่าที่นี่วิวก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไมวะ
แล้วรถไฟจะมาชนเราไหมนะ
มาดิ
ดูดูรางรถไฟ ถ้ามีร้านอาหารไหนน่ากินก็เดี๋ยวแก๊ง The BROTHERs นะครับเราจะไปหม่ำกันนะครับทุกคนโอเค
มีตังค์ปะ
ไม่มีตังค์สักบาทเลย
มีตังค์ปะ มีตังค์หรือเปล่าจะไปกินอ่ะ
ไม่มีก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับฟุกนะครับ แล้วก็ผมได้สั่งเส้นเล็กแล้วก็พี่ฟุกสั่งอะไรไป
เออผมสั่งเส้นหมี่ครับผม
ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะแต่ฝนตก เฮ้ยรถไฟกำลังมาทุกคน รถไฟกำลังมา รถไฟมาแล้ว นี่รถไฟ ว่าไงครับ รถไฟ อ่ะพี่กินโชว์เลย โอเคครับโอ้โหอร่อยเดี๋ยวผมกินหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาร้านเดินชมกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมกับพี่ฟุกได้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จไปแค่ห้าทีนะครับ แล้วเราก็เดินได้แป๊บเดียวก็ได้มากินผัดไทยกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเรากินผัดไทยสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว พาไปเดินเล่นตลาดพลูนะครับผมนี่ ถ้าผัดไทยเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเอามาให้ทุกคนกินนะครับ เอ้ยผมไม่ต้องกินดิผมจะส่งให้ทุกคนกินได้ไงอ่ะ ก็เดี๋ยวผมกินโชว์ตอนนี้ผัดไทยของผมก็ได้มานะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับเพื่อนๆพี่บุ๊คถ่ายรูปถ่ายรูปน้องถ่ายฮะ หนึ่งสองสาม แจ๊ะ โอ้ฝนตกหนัก เราอาจจะไปกินร้านนู้นนะ
เขาเรียกชื่อร้านอ่านว่าอะไร
อ่านว่ากุ้ยชายกุ้ยช่ายสะพานหันเราก็มารอทั้ง
รอไส้กรอก
พ่อหนุ่มทั้งสองคนนี้ครับพ่อหนุ่มกินกุ้ยช่าย คลิป vlog ของผมนะครับก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
จบกันเพียงเท่านี้นะฮะ
จบเพียงเท่านี้นะครับ
ไปขึ้นรถไฟ
ไปขึ้นรถไฟ
รถไฟ อย่าลืมฝากติดตาม OwenTheBROTHERsTH ด้วยนะครับทุกคน
แจ๋ว
น้องผมน่ารัก
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย
ยังจะมีอีกเหรอคลิปต่อไปอ่ะ
มีต้องมีต้องมี
อ๋อโอเคโอเคต้องมีนะปาปาปา
เจอกันครับทุกคนบา ย